มีอะไรให้ช่วยไหม แผนกประชาสัมพันธ์ นี่ไง ถ้าเราเอายีนเข้าไปใน minicircle แบบที่ศาสตราจารย์คิมบอก มันจะมีประสิทธิภาพขึ้นไหม ดอนนี่ นายว่าไง ผลของการสแกนนั้นแสดงให้เห็นว่ามันสามารถใช้เทคนิคการย้าย ดี เอ็น เอ สู่เซลล์ที่ถูกพัฒนาโดยห้องวิจัยการแพทย์ผิวหนังในมหาวิทยาลัยดยุกเมื่อปีที่แล้ว ยังมีโอกาสอยู่ ฮัลโหล ศาสตราจารย์ครับ ผมเป็นลูกชายของคนไข้โอฮยอนซุกที่คุยกับท่านเมื่อกี้นะครับ อ่า โทรมาดึกๆ มีอะไรไอ้หนุ่ม ผมมีเรื่องที่อยากจะบอกให้คุณทำเกี่ยวกับตัวยานะครับ ฉันเข้าใจความรู้สึกของนายนะ แต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะแก้ไขได้ภายในวันสองวันนะสิ ดึกแล้วด้วย ขอวางก่อน การผลัดเซลล์ผิว อะไรนะ มันเป็นเทคนิคที่พัฒนาเมื่อปีที่แล้วที่มหาวิทยาลัย ผมเชื่อว่ามันจะสามารถใส่ minicircle ซี เอ็กซ์ ซี อาร์ โฟร์ ในสเต็มเซลล์ การผลัดเซลล์ ซี เอ็กซ์ ซี อาร์ โฟร์ มาที่ออฟฟิศของฉัน เดี๋ยวฉันรอ การผลัดเซลล์ผิว ถึงเขาจะเป็นหมอแต่ intern จะคิดออกภายในครึ่งวันได้ยังไง คิดว่าเป็นไปได้ไหมครับท่าน ถ้าให้พูดในแง่ผลลัพธ์แบบรวมๆแล้วแล้วก็ มันก็ดูไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เราต้องติดต่อมหาวิทยาลัยดยุกและศูนย์วิจัยที่โกโล แต่ในเมื่อตัวเทคนิคนั้นถูกเผยแพร่ออกมา พวกเราก็คงจะใช้ได้ ฉันจะไปติดต่อผู้เกี่ยวข้องที่องค์กรโคสเต็มเพื่อให้เราเริ่มทดลองให้ได้เร็วที่สุด ขอบคุณครับศาสตราจารย์ หมอจางไม่ได้พักไปกินข้าวเหรอคะ ผมว่าจะกลับมาเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาของตรงนี้ ดูเหนื่อยๆนะคะ ไม่ได้พักเลยเหรอคะ มันมีเรื่องที่ผมต้องศึกษาน่ะ อย่างที่คิดเลย intern มีเรื่องให้ทำเยอะจริงๆ หมอจาง เหมือนจะมีคนมาหานะคะ ใครเหรอ อ๋อ ศาสตราจารย์คิม ฮยองพิวอยู่ที่นี่เหรอครับ ศาสตราจารย์คิม ลมอะไรหอบมาครับเนี่ย ฉันกำลังจะเข้าไปบอร์ดแม่ของหมอจางนะ แต่เขาบอกว่าเธอออกมาแล้ว ฉันก็เลยมาที่นี่ มีคนที่ฉันอยากจะแนะนำให้เธอรู้จักด้วย ฉันคือ ซี อี โอ คังจองซุน แห่งโคสเต็ม ฉันอยากเจอคุณพอดี สวัสดีครับ ผมทำไมเหรอครับ หลังจากที่ได้คุยด้วย ฉันก็จัดประชุมเรื่องบริษัทพัฒนาตัวยาทันที ฉันอยากเจอคุณ เพราะได้ข่าวมาว่าคุณคิดไอเดีย แก้ปัญหาเรื่องผลข้างเคียงออก เราเห็นว่าปัญหาเรื่องผลข้างเคียงของยาสำคัญมากต่อบริษัทของเรา อย่างนี้นี่เอง ใครน่ะ ซี อี โอ จากโคสเต็ม เอ๋ สเต็มนั้นน่ะเหรอ รู้จักเหรอคะ แง่ล่ะ เป็นบริษัทที่รักษาด้วยสเต็มเซลล์ที่ดังที่สุดในประเทศ พนันได้เลยว่าต้องมีหลายคนที่อยากวิจัยด้วยแน่ๆ ทำไมบริษัทแบบนั้นต้องมาหารุ่นพี่จางด้วย หมอหันทำอะไรน่ะ ไปกินข้าวกันเถอะ ไอ intern ฮยอนชุนโม้อีกแล้ว คนที่หมอจางคุยด้วยอยู่ตอนนี้คือ ซี อี โอ จากโคสเต็มนะครับ อะไรนะ คุยอะไรกันน่ะ หัวหน้า หืม ศาสตราจารย์ ลมอะไรหอบ ซี อี โอ งานยุ่ง มาที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเดฮันครับเนี่ย โอ้ ฉันมีธุระที่นี่นะคะ นี่คงจะเป็นศาสตราจารย์ซิมคุกฮยอนสินะคะ รู้จักผมด้วยเหรอ ใครจะไม่รู้จักหมอผ่าตัดชื่อดังของเกาหลีล่ะคะ หัวหน้าซิมครับ เคยได้ยินเรื่องของ ซี อี โอ มาบ้างใช่ไหมครับ หญิงสาวผู้กอบกู้บริษัทยา จนกลายมาเป็นบริษัทในทุกวันนี้น่ะ ฉันคังจองซู จากโคสเต็มค่ะ มียาที่ทดลองอยู่ในโรงพยาบาลของเราอยู่ใช่ไหมครับ เปล่าหรอกค่ะ ฉันมาหาหมอจางฮยอนจุนค่ะ หมอจาง ทำไมเหรอ อย่างที่ท่านได้ทราบ ในการรักษามีปัญหาเรื่องความปลอดภัยของการรักษาแบบสเต็มเซลล์ หมอจางได้ให้คำแนะนำฉันนะคะ หมอจางงั้นเหรอ ฉันสงสัยนะคะ หัวหน้าแผนกขอยืมตัวหมอจางสักครู่ได้ไหมคะ อ่า แน่นอนสิครับ ฉันยุ่งมากจนไม่มีเวลาลองดูการทดลองก่อน แต่พอได้ยินการอธิบายอย่างละเอียดของคุณ ก็ทำให้ฉันคิดว่ามันพอจะเป็นไปได้แล้ว ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ เราคงจะรู้ได้แน่ชัด ก็ต่อเมื่อเราได้ทำการทดลองจริงๆ แต่นายก็ช่วยได้เยอะแล้ว จากการเสนอไอเดียนี้มา แม้จะเป็นการจำลองอย่างเร่งรีบ หากเราใช้วิธีการของหมอจาง แต่อัตราความสำเร็จก็ทะยานสู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะรู้ว่าคนแบบไหนที่คิดไอเดียแบบนี้ออกมาได้ intern คงไม่ค่อยได้มีเวลานอน แต่เขาก็เร่งศึกษาเรื่องนี้ เขาอาจเป็นคนเย่อหยิ่งก็ได้ แต่กลับกัน เขาอ่อนน้อมตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งมันน่าประทับใจมาก ขอบคุณนะคะหมอจาง แม้ว่ามันจะเป็นการจำลองที่รีบร้อน แต่ถ้าเราใช้วิธีของหมอจาง ไม่หรอกครับคุณผู้หญิง ผมแค่โชคดีก็เท่านั้นเอง ความโชคดีก็ถือเป็นความสามารถค่ะ เลขาคิม คะ ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยของการอยู่หนึ่งเดือนที่โรงพยาบาลชองอิน อยู่ราวๆ สามพันสองร้อย ดอลลาร์ แต่เงินที่สมาคมการแพทย์นั้นช่วยกลับอยู่แค่ราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน ฉันเชื่อว่ามันน่าเสียดายที่คนอย่างคุณจะมาถูกเรื่องแบบนี้ฉุดไว้ เสียดายเหรอ ใช่ น่าเสียดาย ฉันมั่นใจว่าคุณสามารถเอาเวลาไปทำสิ่งที่ดีกว่านี้ได้แน่นอน จากนี้ไปค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาแม่ของคุณ ทางโค้ชเต็มจะจ่ายให้ทั้งหมด เลขาคิม เธอกลับบ้านไปก่อนนะวันนี้ ค่ะท่าน วันนี้ฉันอยากจะขับเองน่ะ ช่วยจ่ายค่ารักษาทั้งหมด มันเยอะเกินไปผมรับไว้ไม่ได้หรอก ท่านประธานคัง คิดซะว่าเป็นการลงทุนอย่างใจดีก็แล้วกัน ยังไงคุณก็จะไปเอาดีด้านประสาทหลังจากฝึกงานเสร็จใช่ไหมล่ะ ฉันจะเก็บที่ไว้ให้ในโปรแกรมสนับสนุนการวิจัยของเรา ขอบคุณมากครับสำหรับค่ารักษา แต่ผมคงไม่สามารถรับการเข้าร่วมโปรแกรมวิจัยนั้นได้ อะไรนะ ปฏิเสธเหรอ ผมจะไปเอาดีด้านการผ่าตัดน่ะ ผมอยากเป็นศัลยแพทย์ เด็กหนุ่มที่ฝันอยากจะเป็นศัลยแพทย์ ทำให้ฉันนึกถึงตัวเองตอนสาวๆขึ้นมาเลยนี่ แม่ครับ ผมจะทำให้แม่หายเอง ขอบคุณนะลอนนี่ ที่คอยช่วย แม้เวลาที่ฉันหัวดื้อ การตัดสินใจของคุณนั้นมันไม่สมเหตุสมผล แต่หากดูจากผลลัพธ์ มันก็เป็นไปได้ด้วยดี ผมจะจัดเก็บมันไว้เป็นข้อมูลพิเศษ ข้อมูลพิเศษสินะ เป็นวิธีบอกว่านายชอบมันสินะ ใช่ ผมชอบมัน พวกเราเป็นทีมที่ดี